สวัสดีนะครับผมทนายสิงห์ทนายศิลปินศรีนองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนครอินเตอร์ลอว์มีคำตอบ รายการที่จะให้ความรู้ข้อกฎหมายและไขข้อสงสัย ไม่ให้กฎหมายเป็นเรื่องไกลตัวของคุณอีกต่อไปนะครับ วันนี้น้องๆมีอะไรจะสอบถามพี่บ้างไหมครับ
ถ้าเจ้ามรดกเสียชีวิตแต่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้เลย เราต้องทำอย่างไรคะ
อ่าในส่วนนี้นะครับถ้าเจ้ามรดกเสียชีวิตและไม่ได้ทำพินัยกรรมอยู่นะครับ เราต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ผู้จัดการมรดกเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ คือมีหน้าที่จัดทำทรัพย์สิน หรือขายหรือโอนทรัพย์สิน หรือจ่ายหนี้และสุดท้ายคือแบ่งทรัพย์มรดกให้ ผู้รับมรดกตามกฎหมายเป็นส่วนๆต่อไปครับ
แล้วใครมีสิทธิ์ที่จะขอเป็นผู้จัดการมรดกได้บ้างคะ
หลักๆนะครับ คนที่มีสิทธิ์จัดการมรดกนะครับ ต้องเป็นทายาทโดยชอบธรรมนะครับ ต้องเป็นบุตรหรือเป็น สามีภรรยาหรือเป็นบุปการีนะครับ อ่าอย่างใดแล้วนะครับ สิ่งสำคัญในการจะขอจัดการมรดกนะครับ คือต้องทำให้ศาลเชื่อว่าบุคคลนั้นจะจัดการมรดกอย่างถูกต้องและโปร่งใสครับ
ถ้าจะยื่นต้องไปยื่นที่ไหนคะ
ถ้าจะยื่นนะครับ โดยหลักนะศาลที่จะต้องยื่นนะครับ ก็ต้องเป็นศาลที่เจ้ามรดกมีภูมิลำเนานะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเจ้ามรดกมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนก็ต้องยื่นในเขตอำนาจของศาลนั้น เช่น เจ้ามรดกมีทะเบียนบ้านอยู่ที่อำเภอทุ่งสงก็ต้องยื่นต่อศาลจังหวัดทุ่งสงครับ
แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ
เอกสารหลักๆสำคัญนะครับมีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ใบลำดับเครือญาติเพื่อยืนยันความสัมพันธ์กับเจ้ามรดก สอง เอกสารทรัพย์สิน เช่นโฉนดที่ดินบัญชีธนาคารหรือเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง สาม เอกสารส่วนตัวของผู้ยื่นไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้าน สี่ มรณบัตรและทะเบียนบ้านของเจ้ามรดก ห้า ทะเบียนสมรส หรือสูติบัตรเพื่อยืนยันสถานะครอบครัวของเจ้ามรดก หก หนังสือยินยอมทายาทของคนอื่นถ้าทุกฝ่ายตกลงกันได้ อย่างนี้ก็สามารถยื่นต่อศาลนั้นๆเพื่อจัดการมรดกได้ครับ
หลังจากยื่นแล้วศาลทำอะไรต่อและใช้เวลานานไหมคะ
โดยหลักนะครับศาลจะนัดไต่สวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ตรวจเอกสารและดูว่ามีใครคัดค้านหรือไม่อย่างไร ถ้าทุกอย่างชัดเจนและไม่มีข้อพิพาท ที่ตกลงกันไม่ได้ก็จะเสร็จเร็ว หรือในกรณีที่มีคนคัดค้านก็อาจจะยืดเยื้อไปเป็นหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีนะครับสรุปง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีพินัยกรรม ขั้นตอนหลักคือ ยื่นต่อศาลขอจัดการมรดกเตรียมเอกสารให้ครบเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ตามที่ทนายได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ วันนี้น้องๆมีคำถามอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นครอินเตอร์ลอว์มีคำตอบ ขอลาไปก่อน อี พี หน้าถ้าอยากทราบว่าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องอะไร ฝากติดตามกดไลค์
สำนักงานกฎหมายนครอินเตอร์ลอว์
กดแชร์กด Subscribe
ยุติธรรมก้าวล้ำนำสู่ใหม่ใส่ใจบริการ
กดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
บริการกฎหมายแบบเต็มงานกฎหมายไว้ใจเราทีมนักกฎหมายพร้อมบริหารโดยทนายเอกสุภชัยเมืองรัก
ขอบคุณครับ